สวัสดีเพื่อนๆชาวระบายหนังทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ผมมีความรู้สึกหลังดูหนังฝรั่งเรื่อง Bullet Train ระห่ำด่วนขบวนนักฆ่ามาพูดให้ฟังครับ โอเคครับผมสำหรับหนังเรื่อง Bullet Train ระห่ำด่วนขบวนนักฆ่านะครับผมก็เป็นหนังแอคชั่นโดยผู้กำกับ Deadpool สอง นะครับผม อันนี้คือแบบเอาเอาเอาเรื่องราวนิดๆนะก็คือเป็นเรื่องราวของตัวพระเอกเนี่ยที่รับงานแทนนักฆ่าอีกคนนะครับผมเพื่อที่จะไปเอากระเป๋าที่มีเงินอยู่ในกระเป๋า โดยกระเป๋าเนี่ยจะมีสัญลักษณ์คือเป็นรูปเป็นรูปสติกเกอร์รถไฟติดอยู่ หลังจากที่พระเอกได้ขึ้นไปเพื่อที่จะไปทำภารกิจของตัวเองนะครับผมเรื่องราวทั้งหมดก็เกิดขึ้นหลังจากที่พระเอกเนี่ยได้ขึ้นรถไฟหัวจรวด ไปนะครับผมเอาเอาประมาณเท่านี้นะเอาเอาแค่แบบนิดๆพอความรู้สึกหลังจากที่ผมได้ดูหนังเรื่อง Bullet Train ระห่ำด่วนขบวนนักฆ่าเนี่ย โหผมขอบอกเลยว่ามันมันโคตรมันนะแล้วต้องขอบอกว่า Bullet Train เนี่ยจัดเต็มมากนะเรื่องความกวนตีนนะและอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องต้องขอบอกก่อนมันจะมีคำสบถมากมายเลยแหละในหนังเนี่ยมันมีคำสบถในตัวละครในการสนทนากันอะที่แบบคือเหมือนเราดูหนังไทยเลยอะเออมันก็จะมีคำสบถอะไรพวกนั้นมากพอสมควรแต่ว่าตัวเนื้อเรื่องเนี่ย มันทำให้เราตื่นเต้นได้แทบจะตลอดทั้งเรื่องเนี่ยนะเอาใจช่วยพระเอกนะด้วยความที่ตั้งแต่ต้นเรื่องยันจบเรื่องอ่ะเออพระเอกมันเหมือนพกความซวยมาแต่ความซวยของมันเนี่ยไม่ทำให้มันตายแต่มันทำให้คนอื่นตายใครอยู่รอบข้างมันตายหมดเหมือนความซวยอยู่ที่ตัวแต่ว่าดันแผ่กระจายไปให้คนอื่นคือตัวเองแค่เจ็บแต่คนอื่นตายอะไรประมาณนี้คือแล้วก็ความกวนตีนในหนังอ่ะค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะคือถ้าใคร ใครนึกไม่ออกก็คือเหมือนเดดพูลนั่นแหละแต่ว่าเพิ่มความกวนตีนเข้าไปอีกโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่รู้ว่าหนังเรื่องอื่นเป็นหรือเปล่านะแต่ว่าหนังเรื่องนี้ผมมีความรู้สึกว่าตัวแบทพีทเนี่ยที่เล่นเป็นตัวพระเอกของเรื่องเนี่ย ความรู้สึกอ่ะ มันจะเหมือนเป็นตัวประกอบมากกว่า เข้าใจไหมเป็นตัวเอกของเรื่องเป็นตัวชูโรงของเรื่องเลยแต่เหมือนเป็นตัวประกอบของเรื่องอ่ะเออมันเหมือนแบบตัวตัวละครอื่นในหนังอ่ะมันสำคัญกว่าเว้ยและอีกหนึ่งความซวยของตัวพระเอกเลยนะก็คือซวยถึงขั้นนักฆ่าบนรถไฟทุกคนพุ่งเป้ามาหาพระเอกคนเดียวอ่ะเออมันมันคือความซวยที่แบบไม่มีอะไรที่จะซวยไปมากกว่านี้แล้วอ่ะแต่นอกเหนือจากนั้นคือ ในความซวยก็ยังมีความโชคดีก็คือมันซวยแค่ไหนก็ไม่ตายอ่ะเออตัวพระเอกเนี่ยซวยแค่ไหนก็ไม่ตายแต่คนอื่นดันได้รับผลกระทบและตายเองผมเลยมองว่าเออหนังมันแบบมีทั้งความบรรลัยนะมีทั้งความพังพินาศนะความกวนตีนฉากแอคชั่นที่แบบโอ้มันเป็นองค์ประกอบที่แบบ มันทำให้หนังแม่ง พีคขึ้นเรื่อยๆพีคขึ้นเรื่อยๆนะ เออแล้วก็มันจะมีความเป็นหนังแบบ ออกแนวแบบเหมือนคาวบอยแนวตะวันตกอะไรอย่างเงี้ยในบางบางฉากบางซีนอะเหมือนจะจริงจังแต่แม่งไม่จริงจังเอออะไรประมาณเนี้ยแต่แบบฉากแอคชั่นคือสะใจอะแล้วก็ตัวเนื้อเรื่องเองอะมีหลายกลุ่มหลายพวกอะนะเพื่อพุ่งเป้ามาหาพระเอกแล้วก็ความเชื่อมโยงกับสิ่งของที่ทุกคนมันตามหาเนี่ยมันเหมือนจะไม่เกี่ยวโยงกันแต่มันก็ดันเกี่ยวโยงกันมันผูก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 กันแบบโอ้โหแบบผูกกันจนเข้ามาหากันจนได้อะแล้วก็สิ่งที่ชอบเลยนะสิ่งที่ชอบในหนังเลยก็คือบรรยากาศของหนังโทนสีในหนังที่ใช้ผมชอบบรรยากาศของหนังมากๆเลยอ่ะโดยรวมคือถ้าให้พูดในในส่วนของ production location อะไรพวกนี้นะผมจะชอบคล้ายๆ Kill Bill อ่ะเหมือนหนังเรื่อง Kill Bill อ่ะในบางบางบางช่วงบางตอนของหนังอะนะเออมันทำให้รู้สึกว่าโหยคือแบบบางฉากเราก็โหยหาแบบนี้นะเออแล้วก็ความโหดของตัวหนังก็มีนะเออความโหดความเถื่อนของตัวหนังก็ก็มีลักษณะเดียวกันกับแบบหัวกระจุยหรือฉากฟันแขนขาดเลือดกระฉูดอะไรพวกนี้เออมีในหนังเรื่องนี้แน่นอนมันขาดไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าหนังมันมาทางนี้แล้วนะมันก็บ้าให้สุดเลยอะไรประมาณนี้ก็โดยรวมเนี่ยผมชอบมากๆผมดูแล้วผมก็รู้สึกว่ายิ่งดูมันยิ่งมันอ่ะเออยิ่งตามตัวละครในหนังไปเนี่ยแม่งยิ่งมันยิ่งมันขึ้นเรื่อยๆส่วนตัวละครที่ผมชอบในหนังก็จะเป็นคู่หูพี่น้องมะนาวกับส้มเขียวหวาน <laughs> หลายคนอาจจะงงนะใครยังไม่ได้ดูว่า มะนาวกับส้มเขียวหวานคือใครนะก็ไปดูกันในโรงนะว่าคือใครแต่ว่าเป็นคู่หูพี่น้องนะฆ่านั่นแหละเป็นในแบบไหนก็ต้องลองไปดูกันเองแต่เออโดยส่วนตัวคือชอบชอบสองคนนี้เออรู้สึกว่าสองคนนี้มันมันคุยกันแบบสบถกันแบบที่หายไววอดอะแล้วก็มันเหมือนจะเป็นคนไม่ดีแต่ด้วยความที่มันเป็นนักฆ่าไงคือสั่งให้ฆ่าใครมันก็จะต้องมาฆ่าจะต้องมาทำภารกิจของตัวเองอะนะแต่ว่าผมมองว่าตัวละครสองตัวเนี้ยเป็นสองตัวละครที่นิสัยดีนะอันนี้คิดเองนะอันนี้คิดเองนะไม่รู้ว่าในหนังเนี่ยมันเป็นดีหรือไม่ดีโดยรวมผมแนะนำให้ทุกคนไปดูนะสำหรับใครที่โหยหาหนังแอคชั่นแบบแนวบ้าๆนะเออบู๊ระห่ำอะไรพวกเนี้ยผมว่าน่าจะตอบโจทย์คอหนังแอคชั่นได้อย่างมากเลยนะครับผมโอเคผมขอให้คะแนนสำหรับหนังเรื่อง Bullet Train ระห่ำด่วนขบวนนักฆ่าไว้ที่ แปดจุดห้า เต็มสิบครับโอเคครับผมก็ความรู้สึกทั้งหมดนะสำหรับหนังเรื่องระห่ำด่วนขบวนนักฆ่านะครับผมก็จะประมาณนี้นะผมผมขอบอกว่ามันจริงๆเออมันสนุกแอคชั่นเร้าใจฉากกวนตีนเต็มไปหมดนะ <laughs> ก็แนะนำให้ทุกคนไปดูกันนะครับผมยิ่งไปดูในโรงนะโอ้โห sound ที่เราจะได้รับจากในโรงหนังนะรับรองว่าเต็มอิ่มแน่นอนสำหรับฉากแอคชั่นแล้วก็ในส่วนอื่นๆในเนื้อเรื่องด้วยเออก็เชื่อว่าน่าจะเต็มอิ่มกันนะครับผมสุดท้ายนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ช่องระบายหนังของเราด้วยนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปตัวต่อไปของเราด้วยนะครับผมวันนี้ผมต้องไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย